ตอนนี้ถือว่าเป็นตอนพิเศษเป็นตอนการปฏิบัติตนเพื่อหน,นีนรกแบบง่ายๆรือที่เรียกกว่าแบบชาวบ้านคือแบบคนที่มีพระมากมีเวลาว่างน้อยปฏิบัติสำหรับเรื่องการหนีนรก่อน,นะตอนนี้ก็ขอนำเรื่องพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษสัทโดยตรง ืว่าการหิีนรกพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าถ้าจิตใจของท่านผู้ใดสามารถตัดสัญญาณสามรายการได้ท่านผู้นั้นก็ปลอดจากอบายภูมิทั้ง4ี่คือการเกิดเป็นสัลนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์จฉันคำว่าปลอดในที่นี้หมายถึงปลอดทุกชาติตลอดไป ถ้ายังเกิดเป็นมนุษย์เพียงใดก็จะไม่ต้อง,องไม่ต้องลงอบายภูมิต่อไปอีกสำหรับอับบาบอกุศลเก่าๆที่ทำมาแล้วทั้งหมดองค์สมเด็จพระบรมสุคตรตัดว่าไม่มีโอกาสจะให้ผลต่อไปกระรวงความว่าไม่ตกเป็นทาสของบาบอกุศลต่อไปอีก สำหรับสัญญ,ญาณสามรายการที่พระพุทธเจ้าให้ตาให้ตัดสัญญาณส,สามรายการนั้นมีความรู้สึกอย่างนี้ข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสกายทิฐิความรู้สึกเขาคลผู้มีสัญญาณคือเครื่องร้อยรัดใจให้เวียนไหวตายเกิดในวัฏสงสารมีอบไยภูมิเป็นต้นเขาจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ตาย ก็รความว่าตั้งแต่เกิดมาถึงวันตายไม่รู้สึกว่าจะตายเลยไม่เคยคิดถึงความตายคิดว่าชีวิตจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยและข้อที่สองวิจิกิจฉาซึ่งแปลว่าสงสัยเขาสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้า,สงส,าสงสัยพระธรรมสงสัยพระอริยสง์ ไม่มั่นใจในการยอมรับนับถือและบางท่านบางจุดและบางกลุ่มก็ไม่ยอมรับนับถือเอาจริงๆเห็นว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสพระธรรมาแล้วไม่เป็นเรื่องหยาบเกินไปโซ่ของเขาไม่ได้อย่างนี้เป็นตน้นพูดง่ายๆก็หมายความไม่ยอมนับพระพุทธเจ้าก็ทำและพระอริยสงฆ์ สังย่อยข้อที่สามศิลปะปรามาตไม่มีการรักษาศีลอย่างจริงจังหรือไม่รักษาเลยขึ้นชื่อว่าศีลไม่ยอมรับนับถือเห็นว่าเป็นจริยาที่ถ่วงสังคมถ้าบุคคลมีศีลสมมดชาติจะไม่จเจริญมนุษย์จะน้อยเกินไปและบางท่านก็สมาทานศีลถือศีลเข้าวัด น่งขาวห่มขาวบ้างน่งเหลืองห่มเหลืองบ้างน่งปกติบ้างบางทีก็เข้าเขตปฏิบัติกันคนละเจ็ดวันสิบห้าวันเป็นการปฏิบัติพิเศษแต่ด้ว่า,าจจเฉพาะในเจ็ดวันสิบห้าวันนะอาจจะปฏิบัติจริงจังในสินก็ได้แต่พอหมดมาแล้วก็เลยลืมสินไม่สนใจเรื่องสินบางครั้งก็ยอมรับนับถือปฏิบัติสินบางวัน ถ้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำกันไม่สนใจเรื่องศีลจริงๆอย่างนี้เรียกศีลศิลปะปรามาตทั้งสามรายการนี้ต้องตัดวิธีตัดท่ายังไงก็ใช้สมมาธิฐิคือปัญญาได้ากความเห็นชอบเข้ามาพิจารณาตามความเป็นจริง แต่ความจริงเรื่องของความตายนี้ไม่ต้องพิจารณาด้วยปัญญาก็ได้ใช้สัญญาคือความจําเจนว่าคนก็ดีัใส่ก็ดีที่เกิดก่อนเราบ้างเกิดที่หลังเราบ้างต่างคนก็ต่างตายกันหมดคำว่าหมดหมายความคนที่เกิดมาเท่าไรตายหมดเท่านั้นเว้นแต่ว่าใครตายก่อนตายหลังเขท่านั้นตส์ตก็เหมือนกัน บางท่านเกิดก่อนเราท่านตายบางท่านเกิดรุ่นเราคราวเดียวกันท่านก็ตายไปก่อนเราบางท่านเกิดที่หลังบางท่านเกิดแต่วัยเด็กก็ตายบางท่านตายแต่ก่อนออกคลอดจะคันมันดาบางท่านก็คลอดจะคันมันดาประเดี๋ยวหนึ่งตายบ้างสองสามวันตายบ้างเดือนสองเดือนตายบ้างขึ้นชื่อว่าเกิดแล้วตายเราเห็นเป็นปกติ แต่การที่ไม่คิดถึงความตายนี่เป็นเรื่องของคนที่ตกอยู่ในความประมาทไม่ยอมรับความจริงแล้วก็ต้องใช้ปัญญาพิจราจรณา,าจิตของเราว่าจิตของเรามันเลวของจริงถ้าเราไม่ยอมรับเรายอมรับของไม่จริงว่าเป็นของจริงของไม่ดีเรายอมรับว่าเป็นของดีเราก็จะไม่พบของจริงไม่พบของดีกัน เป็นนั้นว่าความตายเห็นเขาตายจงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตายแล้วก็เตรียมตัวไว้ว่าการตายพระพุทธเจ้าทรงตรัส <c oughs> ว่าตายแล้วมีสภาพไม่ศูนถ้าเวลาก่อนจะตายจิตประกอบไปดุกุศลเธอจิตเป็นบุญ็ุกุศลนึกถึงความดีที่เป็นบุญอย่างใดอย่างหนึง่งแล้วก็ตายในขณะที่จิตดีแบบนั้น ท่านบอกว่าตายแล้วไปสู่สุติคือโลกสวรรค์เป็นต้นแต่เวลาก่อนจะตายจิตใจสศร้หมองคิดถึงอารมณ์ที่ไม่ดีเป็นบาปอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งตายแล้วก็ลงอบายภูมิไปมีนรกเป็นตน้นฉะนั้นขอบันดาแต่พพุทธศาสนิกชนผู้ไม่ต้องการจะลงนรกอีก ก็ใช้ปัญญาพิจรารณาความดีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าดียังไงเวลานี้เรากำลัลงศึกษาสัญญาสามแล้วก็พิจรารณาความดีพระเจ้าในขอบเขตของสัญญาสามว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตัดให้ทุกคนปฏิบัติในศินห้าและกำหนดสิทมันดีหรือมันชั่ว ขอพูดรัดไปก่อนเพราะพูดมามากแล้วต้องถือว่าคนที่ปฏิบัติในสินห้าก็ดีในกำหนดสิบก็ดีผลที่รับคือเป็นความดีพอสิงก็ดีกำหนดสิบก็ดีถ้าสอ้อมในการถ้ารวมกันเข้าจะเป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ไปที่ไหนใครก็รักหนึ่งเราไม่มีจิตใจโหดร้าย ไม่คิดจะฆ่าเขาไม่คิดจะเป็นศัตรูของใครมีความเมตตาบาณนียิ้มแย้มแจ่มใสให้ใครก็ชอบในการนีนสองเรามีความเมตตาบาณียิ้มแย้มสั่มใสยังไม่พอมีสันโดษยินดีเพราะทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยชอบทมไม่เยอย่างทรัพย์สมบัติของใครไปที่ไหนก็มีแต่คนไว้วางใจมีแต่คนรักมีแต่คนชอบ ในข้อที่สามจิตใจมีความเมตตาความรักกรุณาความสงสารย่ำใส่เป็นปกติใครเจอหน้าก็บพบแต่ความยิ้มหน้าบึ้งเึรื่องจอไม่มีแล้วก็มีสันโยินดีเฉพาะร่วมรักเฉพาะสามีและพัญญากขาตนเท่านั้นไม่ไปยุ่งกับพัญญาและสามีเขาบุนคคลอื่นคนประเภทนี้ไปที่ไหนใครก็รัก ไปที่ไหนใครก็ชอบต่อมาด้านวาจา <c oughs> ทุกคนต้องการวาจารจริงทุกคนอยากจะฟังวาจาไพเราะทุกคนอยากจะฟังวาจาที่ประกอบด้วยความเป็นมิตรไม่คิดประทุษร้ายซึ่งกันและกันทุกคนต้องการวาจาเป็นหลักฐานและเป็นประโยชน์เราก็ใช้วาจารจริงพูดตามความเป็นจริง ตัดความมดเท็จออกแล้วก็ตัดวาจาหยาบออกให้วาจาที่ผ่องอ่อนหวานเป็นที่ชอบใจของคนตะหมู่คนตะกลุ่มกลุ่มนี้ชอบใจแบบนี้เราพูดแบบนั้นกลุ่มนั้นชอบชอบใจอย่างนี้เราพูดแบบนี้พูดตามที่เขาชอบใจแล้วก็มายุโยงส่งเสริมให้ใครแตกเรากันมีแต่สันเสริญ ในการพูดวาจาออกไปก็ต้องเพ่งประโยชน์วาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราไม่ทำอย่างนี้ไปที่ไหนใครก็รักไปที่ไหนใครก็ชอบขอยืนยันว่าคนประเภทน,นี้น่าก็ยิ้มพูดก็ดีคนประเภทน,นี้ไปไหนไม่อดตายมีแต่เพื่อนที่รักคนเกลียดหาย,ยากคนที่เกลียกดยก็มีอยู่พวกหนึ่งคือพวกคนเลว ที่มีความดีไม่เท่าไม่ถึงก็มีความอิจฉาทิ่ยสีนี่บอเป็นของธรรมดาต่อไปข้อที่ห้าของศิลท่านบอกแนะนำให้เวนยาการเด่มสุราเรมรไรนี่ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าการเด่มสุราเรมีไรไมาเสียสตังเปล่าถ้าก็ตังเหล่านั้นมาทำกับก็ซื้อกับข้าวจะมีประโยชน์กว่า แล้วก็ทำลายศักดิ์ศรีทำลายสุขภาพเมาไปแล้วก็ไม่ใช่คนดีมีจริยาคล้ายคนบ้ายังไม่เมามีการนิ่มนวนทุกอย่างพูดจาก็พะพราะจริยามันได้ก็ปัญญาิยามันย่ายกว่างดงามพอเมาเข้าไปแล้วกลับอาการใหม่เหมือนคนบ้าอย่างนี้ใครก็ไม่ชอบ ถ้าเราไม่ดื่มสุรามีไรสติสัมปชัญญาสมบูรณ์มีความไม่ประมาทมีเมตตามีกรุณาและมีสันโดษมีการยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาอะไรก็มีหลักมีฐานมีความมั่นคงในคำพูดอย่างนี้เป็นตน้นใครก็ชอบไปที่ไหนใครก็รักต่อไปกำลังใจของเราไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคนอื่นใด ยินดีเฉพาะที่เราขอที่หารได้โดยชอบทำกำลังใจดีอย่างนี้ใครก็ชอบเขาอาจจะไม่เห็นกำอารมณ์ของใจแต่เห็นจริยาภายนอกไปแล้วเรื่องทรัพย์สินของชาวบ้านเราก็สนใจเขามีอะไรดีบ้างแต่ไม่สนใจในการลักการขโมยการยืแยงคือจริยาที่แสดงออกมาบรรดาในพุทธบริษัทคนที่อยากได้ ด้วยความสุจริตกับคนที่อยากได้โดยาการทุจริตอาการแสดงออกทางกายไม่เหมือนกันอย่างนี้คนในโลกทุกคนเป็นคนจะหลายเขาทราบว่าเราดีแล,เเและเราเลวและรายการต่อไปเว้นจากการความโกรธความเพียบาตข้อนี้สําคัญมากเพราะอาศัยมีเมตตาความรักกรุณามีความสงสารอันนี้ถ้าเว้นได้หน้ายิ้มตลอดกาล อากาศก็ว่ายิ้มตลอด24ชั่วโมงก็ได้ถ้ยาญาโยมพุทธบริษัทที่รับฟังจะแต่โกนถามมาว่า24ชั่วโมงยิ้มไม่ได้แน่เพราะว่าเวลาหลับมันดีก็ต้องถือว่าเวลาหลับใจก็อย่างยิ้มเพราะว่าจิตเป็นสุขคิดแต่ความเป็นมิตรคิดแต่รักสงสารคนอื่นอยู่เสมอจิตใจก็ชุ่มชื่นเยือกเย็น คนที่มีกำลังใจไม่โหดร้ายเวลาจะพูดก็พูดดีเวลาจะทำก็ทำดีว่าการพูดก็ดีการทำก็ดมีมีอยู่ที่จิตใจเป็นสำคัญจิตใจสั่งอมาดีกายก็ทำดีปากก็พูดดีตาก็มองดีถ้าจิตใจสั่งเล็วกายก็ทำเล็ววาจาก็พูดเรวตาก็มองด้านความเร็วความโหดร้ายใครเขาก็รู้ ถึงแม้ว่าจะคิดในใจอย่าเข้าใจว่าคนอื่นไม่รู้ว่าเขาก็แสดงเป็นเหมือนกันอารมณ์อย่างนี้เขามีเหมือนกันแล้วก็ข้อสุดสท้ายสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบตงดาสัมมาทิฏฐิก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดเป็นของดีเรานำไปพุทธปฏิบัติถ้าทุกคนทำได้ทุกคนจะมีแต่ความสุข ข้อนี้เป็นขอ้อพิสูน์ความดีของพระพุทธเจ้าเราก็เป็นพระธรรมคําสอนความสั่งสอนของพระองค์และก uh ็เป็นเครื่องพิสูน์ความดีของพระอริยสงฆ์ว่าในเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วพระอริยสงฆ์นามามาแจกมาบอกพวกเราที่ทราบสำหรับพระธรรมนั้นได้กระสินกรงความมันจะยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรมยอมนับถือพระอริยสงฆ์ แล้วก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ถ้าทำได้แค่นี้บรรดาแต่พุทธบริษัทเราสามารถจะหลีกนรกได้เป็นตอนๆคือชาตินี้มีอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติชาตินี้ลงนรกไม่ได้แต่ชาติหน้าถ้าเกิดมาใหม่นี่มันไม่แน่เราอาจจะลืมอารมณ์นี้ก็ได้ไปคิดความเร็วเข้ากับนรกได้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ลงนรกทุกชาติต่อไปก็ทรงสินห้ากับกำหนดสิทให้ครบทุวนบริบูรณ์มันเป็นของไม่ยากถ้าเป็นคนรักดีการปฏิบัติอย่างน,นี้บรรดาเทพบริษัทพระพุทธเจ้ายืนยันว่าทุกคนถ้าปฏิบัติได้แล้วขึ้นเชื่ออบายภูมิทั้งสี่ประการคือเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตเ,เป็นอสุรกายเป็นสติฉันจะไม่มีสำหรับเราเด็ดขาดตลอดไปเลยไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวถ้าจะเกิดอีกกี่ชาติถ้าจะเกิดได้อีกกี่ชาติก็หมายความว่าทุกชาติจะไม่มีการลงอบายภูมิทั้งสี่หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติได้คือคิดถึงความตายก็ดีคิดได้ ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และมีสิลห้าบริสุทธิ์โดยเฉพาะไม่มีกรรมบุสิบอย่างนี้พระพุทธเจา้าสนจัดเป็นขั้นเป็นตอนถ้ามีกําลังใจเข้มข้นน้อยคือมีอารมณ์ยังหยาบที่เรียกว่ามีบารมียังอ่อนอยู่แต่วรักษาได้ถึงแม้ว่ากําลังใจยังอ่อนก็รักษาได้ อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมภูทรงตรัสว่าจะต้องเกิดและตายสลับ <processo> กันระหว่างเทวดากับพรหมหรือว่ามนุษย์คือเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งชาติตายอีชาตินี้ไปเป็นเป็นทีไปเป็นเทวดาหรือพรหมอีกหนึ่งชาติลงมาเป็นมนุษย์อีกหนึ่งชาติไปเป็นเทวดาหรือพรหมหนึ่งชาติรวมแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์เจ็ดชาติเทวดาหรือพรหมเจ็ดชาติ ชาตสุดท้ายที่เจขกงมนุษย์ชาตินั้นจะเป็นพระราหันปณนิพันธ์ถ้ามีกำลังบารมีคือกำลังใจเข้มข้นปานกลางอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจะเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติสลับกบเทวดาด้วยผมตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ชาติที่สามจะเป็นพรนะรหันปานิพันธ์ ถ้ามีกำลังใจเข้มข้นจะเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวแล้วก็เป็นพระหรหันแต่ถ้าท่านผู้ใดปฏิบัติชิ้นห้าใด้ดยกระหมดสิบได้ครบถ้วนบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงว่าการบรรเทาความโลภความโกรธความหลงอามตมาพิจารณาธรรมะดูแล้วอายอย่างไหนก็แน่นอนไม่ได้ เอาแน่นอนได้ดีกรรมบทสิคือข้อว่อาว่ามโนกรรมข้อท้ายสามข้อที่ว่าไม่คิดอยาได้ทรัพย์สมบัติของไขรไม่คิดประทุสรายใครมีความเห็นโถข้อนี้แหละเ,เป็นการบรรเทาความโลภความโกรธความหลงยางนี้สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสว่าถ้าตายแจกความเป็นคนไปเป็นเทวดาหรือผมลงมา ชาติเดียวก็เป็นพระหลานทันทีเท่าว่าการแต่ตามแบบนี้ว่าการต,ตามแบบของของของตำราแต่ว่า้ะพูดกันตามเนื้อแท้จริงๆบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยทน,น้ากับนี้ไม่ใช่มีพระพุทธเจ้าสองค์กับนี้มีพระพุทธเจ้าจริงๆสิบพระองค์ วดที่แรกห้าองค์มีพระศรีอาริยะเมตไตรเปองค์สุดท้ายแล้วก็เริ่มต้นใหม่มีพระรามเปองค์ต้นแล้วต่อไปอีสีองค์รวมแล้วจริงๆกับนี้มีพระพุทธเจ้าถึง10องค์ตามตำราที่อ่านมาแตมากอ่านหนังสือไม่มากนะักตามที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดเท่าที่พบ ไม่เคยพบว่ากับไหนมีพระพุทธเจ้ามากเหมือนกับนี้บางกับก็มีองค์เดียวบ้างสององค์บ้างสาองค์บ้างอย่างนี้เป็นตน้นถึงห้าองค์ก็ยังไม่พบแต่ว่ากับนี้มีทั้งสิบองค์ถือว่าเป็นกับพิเศษจะนั้นคนที่มีความดีตามที่ว่าแล้วทั้งหมด จะเป็นกําลังใจใจอย่างอ่อนอย่างกลางและอย่างเข้มข้นหรือคนที่มีเท่าสินห้ากับหมดสิบคก้นก็าตามตายจากความเป็นคนไปในช่วงนี้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือผมในในระหว่างที่ท่านเป็นเทวดาหรือผมนี่แหละยังไม่ทันสิ้นอายุของความเป็นทิพย์ถ้าศีอาิยะเมตไตรก็จะทรงตรัส ยังไงไงอายุก,กับหนึ่งก็ครึ่งกับที่ผ่านไปเนี่ยมันน้อยกว่าอายุเทวดาหรือผมที่ไปเกิดข้างหนาการสิ้นกับผ่านไปแล้วก็ยังไม่หมดอายุข,ของเราฉะนั้นท่านนนั้หลายจะต้องพบพระพุทธเจ้าอีกหกองถ้าจะมามีความรู้สึกตามตำราห,หรือตามที่พบมาว่าคนที่มีความดีแก่กล้ายอย่างนี้ เพียงแค่เกิดไปเป็นเทวดาหรือผมพบพระศีอาริยะเมตรตยคือพบพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งทรงตัดประเท็นเทศนาฟังบัตรมาเทศนาจบเดียวก็เป็นพระรหันไปนิพพานอย่างนี้ได้กําไรมากบรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าไปานิพพานเช้นได้ก็มีความสุขตอนนี้มาว่ากันเรื่งการปฏิบัติเพราะว่าบรรดาแทนพุทธบริษัท มีเวลาปฏิบัติไม่เสมอกันอย่างพระเฤรนเน,นีอชีเวลานี้มีเถนหรือเปล่าไม่รทราบเถนชีพระเนนเถนชีเหนนี่เถระแปลผู้ใหญ่้ฤชีแปลว่านักบดจตมาปลายเองถูกตำราแล้วไม่ถูกก็ไม่ทราบ พระก,กับเนนี่เรารู้จักกันแน่นอนท่านพวกนี้มีเวลามากถ้าจะปฏิบัติตามหลักสูตรก็เป็นของไม่หนักนักเพเวลามีมากพอสมควรกำลังใจแค่จะตัดสัญญาณสามกันจริงๆถ้าเป็นคนมีเหตุมีผลไม่ท้อไม่แท้และก็ยึดมั่นกำลังใจด้าน ดั่งของอะไรละ่ะลืมแล้วอิทธิบาทิสคือฉันทะมีความพอใจจริงๆพร้อมในการปฏิบัติวิทยะมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำต้องมีอุปสรรคเราก็มีความเพยงเข้าต่อสู้ต่ออุปสรรคไม่ท้อถอยตายเป็นตายจิตตะ สนใจจดจ่อในความดีนั้นที่เราเพิ่งปฏิบัติวิมังสาใช้ปัญญาประกอบพิจารณาว่าเราทำมันถูกก็ไม่ถูกถ้าไม่ถูกก็กลับทำใหม่ใช่ถูกถ้ากำลังใจมีอิธิบาตสิบราการครบทวนบรรดาแทนพุทธบริษัททังไรถ้าเอาจริงเอาจาังกันมันก็ไม่เกินสมเดือนนี่ยังพูดเฉพาะคารวสานะ พระกับเนนเทนฉีอัตมาไม่คำนวณทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านโกนี้มีเวลามากถ้าเอาจริงเอาจังจะใช้เวลาถึงเจ็ดวันแล้วไม่ถึงก็ไม่ทราบเพราะว่าท่านอยู่ในเพศนั้นมีศีลเป็นขอบเขตอยู่แล้วก็เลยไม่พยายกรณกันสำหรับครวัตก็ดูตามที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทรงภาคตรัส ว่าการจะตัดสางโยธาสามจริงๆนั้นท่านบอกว่าคนประเภทนี้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์คือสำคัญที่ศีลศีลก็ดีกับมดสิทก็ดีเป็นของไม่หนักถ้าเราเอาจริงแล้วเป็นของไม่หนักเลยตอนนี้หน้านี้คะเศษนี้เหลือเวลาหนาที ก็ย้ขอแนะแนวในการปฏิบัติกบับบรรดาเทพุทธบริษัทแบบง่ายๆที่ว่าเป็นการปฏิบัติแบบชาวบ้านที่มีงานหนักข้อที่1สกายะทิฏฐิให้มีตัดสกายะทิฏฐิให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายเราก็มองดูคนและสัตว์ที่เขาตายให้เราเห็นอันนี้ไม่ยากไปต้องใช้ปัญญามาก แต่ว่าเมื่อคิดถึงความตายและจงอยาดท่อถอยทำมืออ่อนเท้าอ่อนอันนี้ไม่ถูกทำกิจการงานไม่ไหวเพราะเกรงความตายจะเข้ามาถึงอันนี้ไม่ถูกต้องการประกอบอาชีพทั้งหมดบรรดาแทนพุทธบริษัทต้องทำให้ครบถ้วนทุกอย่างเราไม่แน่ว่าจะตายวันนี้หรือสักร้อยปีจะตาย ในเมื่อมันยังไม่ตายการประกอบอาชีพทุกอย่างในความสุจริตไม่คดไม่โกงเขาไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเราทําให้มันมากรวบรวมทรัพย์สินไว้มากตามกํากลังที่พึงทําได้เพื่อว่ายังไม่ตายจะได้มีกินมีใช้รือป่วยไข้ไม่สบายความตายยังไม่ถึงก็ต้องรักษาถา้าความตายยังพึ่งเข้ามาแต่มันยังไม่ตาย เราก็ต้องรักษาเพื่อเป็นการระงับทุกขเวทนาทางร่างกายและจิตใจรวมความการปฏิบัติประกอบอาชีพที่ต้องทำดูอย่างในสมัยพุทธเจ้ามหาเศรษฐีทั้งหลายมีนาวิสาขาเป็นตน้นท่านรวยแสนรวยแต่กูนี่นับเงินไม่ได้นับเป็นโกดนับไม่ได้แต่คืนนับเป็นโกดนับไป3 0มสปียังไม่ครบ ยังไม่รู้กี่โกดมันยังไม่หมดก็ต้องนับกันไปเล่มเล่มเกวียนเล่มเกวียนเขายังไม่กำนวเลยว่ากี่ร้อยกี่พันกี่แสนเร่มเกวียนความว่าท่านรวยขนาดนี้ท่านจะทำมาหากินต่อไม่ใช่วางมือวางเท้าฉะนั้นการประกอบอาชีพบรรดาจะบริษัทต้องทำถ้าถามแล้วทำแล้วจะมีเวลาที่ไหนมันนึกถึงความตาย